สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการฉายเดี่ยวอีกแล้วนะคะ คือวันนี้เพื่อนยังมาไม่ครบก็เลยอ่านรายการฉายเดี่ยว
ใช้เดี่ยวใช้เดี่ยว
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกพิเศษนะคะ แนะนำตัวค่ะ
บอสแกนั่งตรงไหน
ชื่อเจโนค่ะ
แกนั่งตรงไหน
วันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวขนมญี่ปุ่น
ตรงไหน
ของของใครเนี่ยค่ะ
ขอซูมหน่อยครับ
โอเคนะคะ เห็นไหมคะ
ไม่ต้องไกลขนาดนั้น
โอเคนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ
เฮ้พลอยสวัสดีโหแกไม่ได้ออกข้างนอกอ่ะทำไมเมื่อวานแกไม่มาวะ
ใครมันฉีดสเปรย์เล่นวะ
ฝน
ดูครูเบิ้มให้ด้วย
โอเคนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
พลอย
มาเดี๋ยวจะให้ผู้ท้าชิงเล่นนะคะ
ของขี้
อ่าค่ะ เชิญ เราจะให้คุณให้คุณเปียโนชิงนะ
แดกหมดซองแดกหมดซอง
ดูครูเบิ้มให้ด้วย
ทำไมเมื่อวานแกถึงไม่มา
หมดซองเลย
เยื่อโดนคอ
อืมเสียงฮะ ขอฟังเสียงฮะ
เฮ้ยเปรี้ยว
โอ้โห เสียงแบบ
มันต่อไปจิ้มกิมนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแขกผู้มีเกียรติอีกท่านหนึ่งนะคะ นั่นคือคุณ
นัตตี้
ตี้ค่ะ โอเคค่ะ ผู้ท้าชิงนะคะ
โอ้ยคุย
อย่าพูดคำหยาบเยอะค่ะ
อ้าวแกสิคะ
อือหือมันสุดยอดมากเลยค่ะอาชะเฮืออือหือ
เฮ้ยกด subscribe ที่หนึ่งแก้วได้ไหม
อาจารย์เอขอเผือกด้วย
อื้อหือ
ขอความรู้สึกค่ะ ขอสามคำ ขอสามคำ
ขอสั่ง
แปะแปะ
ป๊อปแปะอันนี้สองคำค่ะ
แปะอีกแปะหนึ่ง
ปุงฟริง
อะไรนะ
ปีก็สอง ปอแปะแปะ อ้าวพลอยมาจากนี่เหรอ
อ่ะเชิญเล่นต่อฮะ <laughs> ดูสนุกเรามาฟังเสียงกันใกล้ๆ ดูครูเบิ้มให้ด้วย <laughs> นี่คือคำสั่ง หันหน้าเข้ากล้องสิครับ ขวัญข้าวจะได้ดูด้วย โดนตก
รู้สึกกับเบน
โอเคฮะ ใครจะเล่นต่อฮะ
มันหมดแล้วค่ะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ